นี่นะครับผมก็เป็นของแจกฟรีที่สายฟรีสามารถรับได้ยกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับผมนะจะมีอะไรแจกบ้างจะได้รับยังไงอยากรู้แล้วเนี่ยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube KTC Gamer ไม่จุดแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ โอเคครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube KTC Gamer มีจุดครับคลิปนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่สอนรับของฟรีอัปเดตกิจกรรมใหม่กิจกรรมแจกของฟรีของใหม่เยอะแยะมากมายเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูกันดีกว่าครับว่าจะมีอะไรแจกบ้างแล้วก็ของฟรีเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับทุกคนก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับนะแล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะถ้าดูไม่จบจะไม่รู้เรื่องนะครับว่ามีของฟรีอะไรแจกยกเซิร์ฟบ้างนะครับผมเอาละเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันดีกว่าครับไปกันเลยกิจกรรมใหม่แจกของฟรีได้ยกเซิร์ฟเวอร์นะครับกิจกรรมก็คือกิจกรรมนี้เลยนะครับขยับนิดระเบิดหน่อยครับเริ่มวันที่ 5 กุมภาพันธ์ครับเพียงแค่เดินทางครบ 20,000 นะครับ 20,000 ไมล์ 20,000 กิโลนี่แหละนะครับรับฟรีไปเลยนะครับตั๋วสุ่ม Gold Royale 1 ใบครับตั๋ว Diamond Royale 1 ใบครับกิจกรรมนี้สิ้นสุดวันที่ 12 กุมภาพันธ์ครับแล้วก็รางวัลสุดพิเศษครับก็คือ skin ระเบิดบลัสซี่ใหม่นะครับผมนะก็เป็นระเบิดไมโครโฟนนั่นเองนะครับแจกฟรีถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับเริ่มแจกวันที่ 5 ถึง 12 กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็กิจกรรมวันนี้เลยนะครับก็คือ 29 มกราคมพาเฮงรับตรุษจีนนะครับ 29 ถึง 30 นะครับเสาร์และอาทิตย์เท่านั้นนะครับลงไปเล่นเกมครบ 120 นาทีและ 60 นาทีเลือก 1 ไอเทมฟรีและเลือกเพิ่มอีก 1 ไอเทมฟรีก็จะมีเสื้อนะครับ2ชุดสามารถเลือกได้ถาวร 1 อย่างหรือจะเลือกเสื้อ 2 อย่าง 2 ชุดไปเลยทั้งชายหญิงหรือใครจะเลือกชุด 1 สกินปืน 1 ก็สามารถเลือกได้นะครับผมเพียงแค่ลงไปเล่นเกมให้ครบนะครับ60 นาทีและก็ 120 นาทีนะครับก็รับฟรีไปเลยถาวรนะครับเสื้อเฮงตรุษจีนแล้วก็เสื้อโชคดีตรุษจีนนั่นเองนะครับกิจกรรมนี้ก็ 2 วันเท่านั้นนะอย่าลืมมารับสกินปืนถาวรกันด้วยนะครับใครรับแล้วเนี่ยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะวันนี้เราก็มีข่าวด่วนจะมาแจ้งให้เพื่อนๆพี่ๆน้อง FC ทุกคนได้ทราบกันนะครับผมเกี่ยวกับ ประกาศนะครับหรือว่าดราม่านะครับที่มีหลายๆคนคอรหากันมาเนิ่นนานนะครับผมเนื่องจากว่า Garena Free Fire นะครับผมรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับผมน่าจะมีประเด็นร้อนแรงเป็นอย่างมากนะผมเกี่ยวกับข่าวว่าจะโดนปิดไหมนะครับหรือว่าจะโดนยกเลิกไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งข่าวนี้นะครับผมนะผมขอตอบเลยว่า Free Fire ไม่โดนปิดนะครับแต่ว่าเรื่องโดนฟ้องเรื่องอะไรเงี้ยผมขอไม่ยุ่งแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่รู้นะครับ ก็เท่าที่ไปอ่านมานะครับผมก็เท่าที่เลื่อนเห็นอยู่เนี่ยเขาบอกว่าจะมีการถอดเกม Garena Free Fire ออกจากแพลตฟอร์มการดาวน์โหลดใช่ไหมของ iOS กับ Android เนาะแต่ว่าเรื่องการฟ้องหรือว่าโดนปิดเนี่ยผมไม่ขอให้คำตอบในส่วนนี้แล้วกันนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราจะมายืนยันเกี่ยวกับ Free Fire นะครับผมว่าจะโดนปิดจริงหรือเปล่านะครับผมนะก็ อันนี้เนี่ยนะครับผมเป็นประกาศจากทางทีมงานโดยตรงนะครับผมนะเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับผมนะก็ Garena Free Fire ครับผมประกาศโดยตรงเลยนะครับว่าจะไม่มีทางทิ้งผู้เล่นไปไหนเลยนะครับผมก็คือไม่มีทางไปไหนอย่างแน่นอนนะครับผมนะก็ตามประกาศเลยนะครับผมโพสต์ไว้เมื่อประมาณ3ชั่วโมงที่แล้วนะครับผมประกาศจากทาง Garena Free Fire ครับ Free Fire ไม่เคยคิดจะทิ้งจะจากพวกคุณไปไหนกลับไป Booyah กันในเกมนะครับก็คือ Free Fire เนี่ยไม่คิดที่จะจากพวกเราไปไหนแน่นอนนะครับและก็พร้อมจะก้าวเข้าสู่ปีที่ 5 และมีกิจกรรมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Squad Beat FFX Assassin's Creed และการแข่งขันครั้งยิ่งใหญ่แห่งปีกับ FFWS 2022 นะครับก็สรุปเลยนะครับผมก็คือไม่ปิดไปไหนนะครับผมเปิดให้บริการตามปกติ และก็จะไม่มีการหยุดพัฒนานะครับผมก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ พร้อมก้าวเข้าสู่ปีที่ 5 อย่างเต็มตัวนะครับผมนะก็สรุปประมาณนี้แล้วกันเนาะให้เข้าใจกันง่ายๆนะผมเกี่ยวกับ Free Fire จะโดนปิดไหม Free Fire โดนฟ้องไหมนะครับหรือว่า Free Fire จะไม่มี Free Fire ให้เล่นแล้วจริงหรือเปล่าสรุปไม่จริงนะครับก็ทีมงานเขาโพสต์ออกมาเองตามนี้นะครับใครไม่เชื่อมาอ่านได้หน้าเพจ Garena Free Fire นะครับโพสต์ไว้เมื่อประมาณไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วนะครับผมเพื่อนครับโอเคกิจกรรมใหม่นะครับแจกของฟรีได้ยกเซิร์ฟครับ Squad Beat Over ครับรวมกิจกรรมฟรี Squad Beat แก๊ง4ปาร์ตี้สุดมันนะครับผมกิจกรรมนี้เริ่ม 4 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์เลยนะครับกิจกรรมนี้นะฮะก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับเริ่มกันที่ด้านบนสุดครับ 4-20 กุมภาพันธ์ครับรวมแก๊ง 4 ปาร์ตี้สุดมันครับแจกฟรีเหรียญตา Squad Beat และก็ skin ปืนขอดถาวรครับแล้วก็ฝั่งขวามือครับโดรนขนซับครับเพื่อนๆ 11-12 กุมภาพันธ์ครับรับฟรีแฟชั่นถาวรและก็ 14-20 กุมภาพันธ์นะครับ drop ได้แผนที่หลังจบแมตช์ก็คือโทเค็นครับและก็ 5-11 กุมภาพันธ์ครับ beat ซ่าท้าชนโทเค็นเก็บสะสมโทเค็นสูงสุดนะครับผมนะก็จะเป็นโทเค็นคูณ2เลยนะแล้วก็ 9-11 กุมภาพันธ์ขยับนิดระเบิดหน่อยครับและต่อมาครับล่าศัตรูบูแหลกแจก skin ครับ 8-14 กุมภาพันธ์แจกฟรี skin รถ Monster Truck ครับแล้วก็ 9-20 กุมภาพันธ์ครับ beat สนั่นลั่นฟลอร์นะครับผมนะก็แจก skin ล่มฟรีแล้วก็ 12 กุมภาพันธ์วันเดียวเท่านั้น login รับกระเป๋าฟรีเลยนะครับผมแล้วมาถึงไฮไลท์หลักของเราครับ 12-20 กุมภาพันธ์แจกฟรีครับ 200 นาที skin นี้เพื่อเธอครับแจก skin กระทะฟรีถาวรครับแล้วก็ คิดว่าน่าจะถือได้หน้าล็อบบี้ได้นะครับผมแล้วก็ทองอลามคว้าไอเทมครับแจก skin ปืนถาวร แล้วก็สุดท้ายครับรวมแก๊งกิจกรรมตามเพื่อนกลับมานะครับผมนะรับฟรีกล่องลุ้นเพชรถาวรนะครับผมนะแจกฟรี 19,999 เพชรนะครับไปลุ้นเอาได้เลยนะครับ สำหรับ skin ปืนที่เขาแจกถาวรนะครับผมก็จะมี skin ปืน AK47 ถาวรนะครับนี่นะเป็น Pumpkin Flame ครับอัตราการยิงบวก1ระยะลบ1แม่นยำบวก2ครับสามารถถือแสดงหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็น skin ปืน SCAR ครับตัวนี้เลยฮะ Phantom Assassin ครับ damage บวก1 magazine ลบ1แม่นยำบวก2ครับสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ต่อมาครับผมเป็น skin ปืน Groza ครับเพื่อนๆครับ skin ปืน Groza ตัวนี้เลยนะฮะก็แจกฟรีถาวรครับนี่เลยครับ Great Plunder damage บวก1ความเร็ว reload ลบ1แม่นยำบวก2ครับแจกฟรีถาวรและก็ถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ต่อไปจะเป็นในส่วนของด้าน skin ปืนลูกซองครับ M1014 Winter Blitz ครับตัวนี้เลยนะครับเป็นซองหิมะนะแจกฟรีครับ damage บวก1 magazine ลบ1แม่นยำบวก2ครับสามารถถือแสดงหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะฮะนี่เลยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายและท้ายสุดนะครับผมก็คือ MP40 ครับตัวนี้เลยนะฮะ skin ของ Thunder เหรอ Lightning Strike นะครับนี่นะ Lightning Strike นะ damage บวก1ความเร็ว reload ลบ1 magazine บวก2แจกฟรีถาวรแต่ว่าเราต้องมาลุ้นเอานะครับว่าเราจะรับอะไรนะรับได้แค่1 skin เท่านั้นนะครับผม
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ทีนึงในของฟรีแล้วก็กิจกรรมอัปเดตใหม่ของ Free Fire แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆเราเจอกันอีกทีนึงคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดของฟรีและก็อัปเดตใหม่ๆของ Free Fire นะครับแล้วเจอกัน